สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปในเรื่องเกม Teenage Mutant Ninja Turtles เครื่อง Famicom นินจาเต่าภาค Famicom เกมแรกกันนะครับ เนื้อเรื่องของเกมคือ สปรินเตอร์ชี้ให้เต่าดูว่าเชเรเดอร์กับเหล่าบาทาจับตัวเอพริลโอนิลไป เหล่าเต่าจึงต้องไปช่วยเหลือ ในท่อระบายน้ำเต่าพบเอพริลโอนิลที่ถูกลักพาตัวและถูกจับเป็นตัวประกันโดยบีบ๊อบ เมื่อกำจัดบีบ๊อบ ร็อกสเตดี้จะพาตัวเอพริลหนีไป มาที่โกดังจะพบกับร็อกสเตดี้จับตัวเอพริลมาไว้ที่นี่กำจัดมันเพื่อปลดปล่อยเอพริล เอพริลบอกว่าแก๊งบาทาได้วางระเบิดที่เขื่อนที่แม่น้ำฮัดสันใกล้กับอุโมงค์ฮอลแลนด์ เต่าดำดิ่งลงไปในแม่น้ำจากยอดเขื่อนเพื่อพยายามปลดอาวุธระเบิดทั้งหมดก่อนที่เขื่อนจะถูกระเบิด เรียบร้อยแล้วก็มุดท่อกลับบ้าน แต่ว่าบ้านของเต่าถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย อาจารย์หนูสปรินเตอร์ถูกเชเรเตอร์ลักพาตัวไป มันบอกว่าถ้าอยากได้ตัวหนูคืนให้กำจัดแก๊งบาทาซะ ฮ่าฮ่าฮ่า เหล่าเต่าเดินทางไปตามท้องถนนในนิวยอร์กโดยใช้รถปาร์ตี้วากอนในการขนส่ง ที่ดาดฟ้าเต่าต่อสู้กับเมทัลเฮดเพื่อปลดปล่อยสปรินเตอร์ แต่แล้วเชรเดอร์ก็หนีไปด้วยเฮลิคอปเตอร์ เต่าต้องออกตามหา Total Blim เพื่อตามเชรเดอร์ไปยังฐานลับของเขาที่ไหนสักแห่งในเมือง บิ๊กเมาเซอร์ตัวใหญ่มันได้มาขวางทางเอาไว้กำจัดได้เหล่าเต่าก็เจอเรือเหาะ Total Blim แล้ว ฐานของชเรดเดอร์ในเซาท์บรองซ์เหล่าเต่าลอบเข้ามาที่ฐานนี้ในตอนกลางคืน และบริเวณนั้นได้รับการลาดตระเวนโดยกลไกไฟฉายเหนือศีรษะ เต่าค้นหาเทคโนโดรมที่อยู่ใต้ดินทำการปิดระบบป้องกันซะ หลังจากปิดการทำงานของเทคโนโดรมแล้ว เต่านินจาก็บุกเข้ามาเพื่อติดตามและยุติปฏิบัติการของชเรดเดอร์ในที่สุด ในตอนท้ายชเรดเดอร์เองก็เผชิญหน้ากับเต่าซึ่งครอบครองปืนรังสีที่สามารถย้อนกลับการกลายพันธุ์ได้ ชเรดเดอร์ยอมรับความพ่ายแพ้แต่สัญญาว่าจะกลับมา เต่าคว้าปืนรังสี Light Transformer แล้วมุ่งหน้ากลับไปช่วยสปลินเตอร์ กลับคืนสู่ร่างมนุษย์ เต่าฉลองด้วยปาร์ตี้พิซซ่าในท่อระบายน้ำเป็นอันจบเกม